สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องเนสก็จะไปตัดไหมกับพี่เตยนะคะ วันนี้จมูกเราครบกี่วันแล้วคะพี่เตย
สิบสี่วันแล้วครับ
สิบสี่ วันแล้วนะคะ และเดี๋ยววันนี้น้องเนสจะพาทุกคนไปทัวร์คลินิก มีสุขสาขามุกดาหารนะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงคลินิกกันแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนนี้คิวเยอะมาก เดี๋ยวแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงที่มีสุขคลินิกนะครับผมที่จังหวัดมุกดาหาร
สิบสี่ ช่างภาพช่างภาพของเราค่ะ พาทัวร์หน่อยค่ะพาทัวร์หน่อยค่ะอันนี้ก็จะเป็นรางวัลนะตอนนี้ก่อนนะคะ เสร็จยังว้าวคุณหมอสวยมากนี่ นี่ สวัสดีค่ะห้องไหนก่อนคะ
ห้อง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 ผ่าตัด
นี้ นำเลยค่ะอ่า นี่
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เราก็จะทำการตัดไหม
ไอเต้ตัดก่อนเด้อ ของหนูหลุดเกือบจะหมดเลยหนูอ่ะใช่ค่ะ เขาหลังดี
เสร็จแล้วเหรอคะ ก็คือของเนทได้ตัดแค่ปมเดียวใช่ไหมคะฝั่ง
ใช่ค่ะ ข้างนี้ก็หลุดเอง
หลุดเองเน่อารมณ์ตัดไหมเป็นไงนะทุกคน <laughs> ชิลบอกเลยชิล
คุณหมอสวัสดีค่ะ ตัดมาเรียบร้อย อ่า เดี๋ยวทำทำอนามิก่อนนะน้องทำ อ่าของของเนสนะ นี่นะตอนนี้น้องเนสก็ได้กับคุณหมอเสร็จแล้วนะคะพอดีว่าวันนี้คิวเยอะมากนะคะก็เลยไม่ได้อัดคลิปกับคุณหมอมาฝากทุกคนนะคะเพราะว่าเกรงใจคุณหมอด้วยนะคะวันนี้คิวแน่นมากจริงๆนะคะก็เนสก็ได้พบกับคุณหมอแล้วนะคะตอนนี้ก็คุณหมอให้ทำอนาเมตนะคะเสร็จแล้ว อ่าเหลือฉายแสงค่ะตอนนี้พี่เต้กำลังฉายแสงอยู่นะคะคุณหมอบอกว่า อ่าน้องเนสอาจจะได้ตัดปีกจมูกตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันยังแบบแอบตึงๆอยู่นะคะต่อนะคะทุกคนนี่นะคะคือแบบมีหลายคนมากๆนะคะแอบเป็นห่วงน้องเนสนะคะว่ามันแดงแบบนี้เหมือนจะทะลุหรือเปล่านะคะวันนี้คุณหมอก็ให้คำตอบนะคะว่าไม่ได้ทะลุนะคะก็เป็นเนื้อเยื่อนะคะน้องเนสรองไปนะคะก็อาจจะแดงมันก็แล้วแต่คนค่ะบางคนก็ไม่แดงเลยเหมือนพี่เต้ยพี่เต้ยก็ทำเหมือนกันแต่ว่าไม่แดงเลยแต่ว่าของน้องเนสอาจจะแดงแล้วก็ค่อยๆหายวันนี้ก็มาทำอนาเมตแล้วนะคะลดบวมแล้วก็ลดอาการช้ำนะคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้บวมน้อยลงมากเลย ค่ะวันนี้น้องเนสก็พาทุกคนมาทัวร์แค่นี้นะคะก็เผื่อหลายๆคนสนใจนะคะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงจะรู้สึกยังไงอะไรต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็คือไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดเลยนะคะทุกคนถ้าใครสนใจอยากทำทรงแบบน้องเนสอยากได้แบบนี้นะคะก็สามารถนะคะทักไปสอบถามปรึกษาทางเพจนะคะมีสุขคลินิก by คุณหมอโปจังหวัดมุกดาหารนะคะมีสาขามุกดาหารอุบลราชธานีแล้วก็สกลนครนะคะใครที่อยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถไปทำได้เลยนะคะเพราะว่าคุณหมอโปใจดีมากๆนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะ